ท่านประธานช่วยดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอย่าเสียงดังนะท่านประธานครับ
ครับครับ ครับขอให้พวกเราประชุมกันเบาๆหน่อยนะครับมีคนจะนอนนะ นี่ ผมก็เกรงใจจริงๆนะถ้าเผื่อนอนไม่สบายมันนอนหลังแท่นประธานก็ได้นะ ท่านอุสมานครับเดี๋ยวเรื่องของท่านผมจะวินิจฉัยนะครับว่าจะให้ท่านสมภาคนี้รีบรวบรัด
คือยังไงยังไงก็ได้ครับท่านประธานนี่ผมพูดเสร็จผมก็ว่าจะหลับจากอีบหนึ่ง
ท่านประธานช่วยดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอย่าเสียงดังนะท่านประธานครับ
ครับครับ ครับขอให้พวกเราประชุมกันเบาๆหน่อยนะครับมีคนจะนอนนะ นี่ ผมก็เกรงใจจริงๆนะถ้าเผื่อนอนไม่สบายมันนอนหลังแท่นประธานก็ได้นะ ท่านอุสมานครับเดี๋ยวเรื่องของท่านผมจะวินิจฉัยนะครับว่าจะให้ท่านสมภาคนี้รีบรวบรัด
คือยังไงยังไงก็ได้ครับท่านประธานนี่ผมพูดเสร็จผมก็ว่าจะหลับจากอีบหนึ่ง